ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ อีกคลิปหนึ่งในเรื่องของธาตุแมกนีเซียมนะครับธาตุแมกนีเซียม มีบทบาทสำคัญจำเป็นกับพืชแบบไหนอย่างไร ผมมายืนอยู่ต้นที่เป็นกบ สุวรรณนะครับ ล่วงไปแล้วเบอร์ นะครับ กบสุวรรณ <coughs> เป็นในเรื่องของ ธาตุแมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมนั้นเป็นองค์ประกอบสำคัญของการสร้างคลอโรฟิลล์นะครับสำคัญในการช่วยสังเคราะห์แสง มันทำงานควบคู่กันนะครับทำงานควบคู่กันกับไนโตรเจนนะครับธาตุไนโตรเจน4เขาเรียกว่า4โมเลกุลนะครับแล้วก็จะมีแมกนีเซียมยึดเหนี่ยวอยู่ตรงกลาง เพื่อ ทำหน้าที่สร้างคลอโรฟิลล์ก็คือสารสีเขียวให้กับใบพืช ถ้าขาดแมกนีเซียมนะครับ พืชก็จะเป็นขอบใบใบแก่นะครับ มันจะขอบใบมันจะหยักๆก็ไปดูคลิปเดิมที่ผมลงไปแล้วในเรื่องของ ใบพืชที่มันขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับ ส่วนมากไม้ผลเนี่ยจะออกอาการขาดธาตุแมกนีเซียมเยอะเลยโดยเฉพาะทุเรียนนะครับ ขาดเยอะเลยในเรื่องของธาตุแมกนีเซียม2ธาตุแมกนีเซียมนี้ทำหน้าที่กระตุ้นในการทำงานของเอนไซม์เอนไซม์ก็คือเป็นส่วนต่างๆที่พืชเขาทำงานนะครับเอนไซม์ มันมีอยู่ถึง60 ชนิดนะครับในเรื่องของการกระตุ้นในการทำงานนะครับของธาตุ หลายๆธาตุทุกธาตุก็มีส่วนในเรื่องของการกระตุ้น ขบวนการทำงานของเอนไซม์นะครับ มีการกระตุ้นเพื่อให้ทุกส่วนนะครับ เขาเรียกว่ากลไกทางเคมีให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ครบ ทุกส่วนทุกอวัยวะของพืชนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าระบบของเอนไซม์นะครับข้อที่ 3 ช่วยในการเคลื่อนย้ายน้ำตาลในพืชนะครับจากใบสู่กิ่งสู่ผล ก็ทำส่วนใดที่เป็นเขียวๆนั่นแหละครับเขียวๆที่อยู่ บนต้นพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม่ว่าจะเป็นดอกไม่ว่าจะเป็นผล ถ้าส่วนใดมีไนโตรเจน ส่วนนั้นจะมีแมกนีเซียมเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถเคลื่อนย้ายได้ เคลื่อนย้ายโปรตีนย้ายน้ำตาลนะครับย้ายแป้งนะครับย้ายอะมิโนเนี่ยก็เป็นทำมีบทบาททำหน้าที่นะครับช่วยนะครับเป็นผู้ช่วยนะครับไม่ใช่เป็นบทบาทหลักนะครับหรือไม่ใช่เป็นบทบาทสำคัญเป็นบทบาทช่วยนะครับจริงๆบทบาทหลักนั้นเป็นหน้าที่ของธาตุโพแทสเซียมนะครับในการ เคลื่อนย้ายทั้งแป้งและน้ำตาลนะครับก็มันจะมีบทบาทต่างกันแต่เขาช่วยนะครับถ้าไม่ช่วยเขาก็ไม่ไปกับไนโตรเจนพอไม่ไปกับไนโตรเจนก็ทำให้พืชนั้นนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะสร้างความเขียวได้เพราะเขาไปด้วยกันโมเลกุลมันเกาะกันกับไนโตรเจนนะครับ แล้วถ้ามันกรณีมันขาดล่ะ ถ้าขาดนะครับแสดงออกที่ใบแก่นะครับคลิปนี้นะครับใบตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเชื้อรานะครับมันจะแสดงออกนะครับก็คือตรงใบกลางใบมันจะเขียวเส้นใบก็จะเขียวแต่ตรงเนื้อใบเนี่ยเนื้อกลางใบนะครับมันจะเนี่ยตรงช่องว่างระหว่างกลาง เขาเรียกว่ากระดูกใบเนี่ยนะครับมันจะสี ซีดๆเหลืองๆซีดๆนั่นคือขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับคล้ายๆกับใบนี้นะครับเนี่ย ขาด นะครับขาดธาตุมันจะแสดงที่ใบแก่ก่อนนะครับมันจะแสดงที่ใบแก่นะครับ พื้นใบมันจะสีไม่ค่อยเขียวนะครับแต่เส้นใบมันจะเขียวอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ามีภาพเดี๋ยวผมจะแทรกให้ดูนะครับ พบได้ในไม้ผลนะครับ พบได้ในไม้ผลในไม้ผลทั่วๆไปแต่ไม้ดอกไม้ประดับนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยขาดนะครับจะไม่ค่อยขาดในเรื่องของ ธาตุแมกนีเซียมนะครับส่วนมากก็จะเจอกับไม้ผลมีเป็นมะม่วงเอ่ยเป็นทุเรียนเป็นมังคุดเป็นลำไยเป็นลิ้นจี่อย่างนี้นะครับส่วนมากก็จะขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับ แล้วถ้าใส่ธาตุแคลเซียมมากๆล่ะนะครับ ถ้าใส่ธาตุแมกนีเซียมมากๆนะครับใส่ธาตุแมกนีเซียมถ้าสมมุติว่าเรากลัวมันขาดเราเอาธาตุแมกนีเซียมแมกนีเซียมไนเตรตนะครับแมกนีเซียมไนเตรตก็จะเป็น 10 0 0นะครับถ้าใส่เยอะเกินไปนะครับมันก็จะไปกดธาตุแคลเซียมที่อยู่ในดินแล้วก็ธาตุโพแทสเซียมด้วยนะครับลงท้ายด้วยเซียมเซียมนะครับสามธาตุเนี้ยมันจะกดทับกันนะครับกดทับกันก็คือมันจะไปกดอย่างสมมุติว่าเราใส่ แมกนีเซียมไนเตรตไปนะครับ มันจะทำให้พืชเราขาดธาตุแคลเซียมหรือมันอาจจะขาดธาตุโพแทสเซียม ถ้าใส่โดโลไมต์เยอะๆเวลาใส่โดโลไมต์มันจะมีแคลเซียม กับแมกนีเซียมเพื่อปรับสภาพดินนะครับ เพื่อลดความเป็นกรดทำให้มันเป็นค่าความเป็น มาสู่ค่าความเป็นกลางนะครับใส่โดโลไมต์ลงไปนะครับโดโลไมต์มันมีแคลเซียมกับแมกนีเซียม2ธาตุ แต่อยู่ในดินมันมีโพแทสเซียมถ้าใส่จำนวนเยอะนะครับโคกนี้อย่างสมมุติว่าใส่ 4-5 กิโลในครั้งเดียวคราวเดียวธาตุพืชเราก็อาจจะไปขาดธาตุโพแทสเซียมเนื่องจากว่าธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียมที่มันอยู่ในโดโลไมต์หรือยิปซัมเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยาที่กดทับธาตุโพแทสเซียมนะครับเพราะฉะนั้นมันจะใส่เยอะครั้งเดียวไม่ได้จะใส่ธาตุใดธาตุหนึ่งเยอะไม่ได้นะครับมันจะแสดงอาการนะครับโดยเฉพาะที่เป็นไม้ผลถ้าเราตอนที่มีผลผลิตนะครับเราไปใส่แคลเซียม ไปใส่โดโลไมต์นะครับ พอไปใส่จำนวนเยอะๆนะครับใส่เกินปริมาณแล้วผลผลิตเราจะ รสชาติมันจะไม่หวานนะครับ เพราะว่ามันไปกดทับธาตุของโพแทสเซียมนั่นเอง อย่างนี้เป็นต้น มันจะมีผลผลิตแล้วเราชิมรสชาติแล้วเราจึงจะรู้ว่ามันไปกดทับกันนะครับ แต่ดูด้วยสายตาเนี่ยมันจะดูยากนะครับ เพราะมันอยู่ในผลนะครับ แต่ในเรื่องของใบนี้ก็ถ้ามันขาดจริงๆนะครับ ขาดรุนแรงมันก็จะแสดงอาการนะครับ แสดงอาการขอบใบประมาณนี้นะครับ ขอบใบ แต่ขอบใบตัวนี้มันเป็นเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อราเดี๋ยวก็คงจะมาราด ตอนนี้รอในเรื่องของไตรโคโดมาอยู่นะครับ ถ้าขาดธาตุของโพแทสเซียมมันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ ขอบใบมันจะเสียๆแบบนี้แหละนะครับ อาจสาเหตุจากการใส่ธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียมเยอะมันก็จะเป็นใบประมาณนี้นะครับ ขอบใบมันจะไม่ไหม้ แล้วก็ปลายใบมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เขาเรียกว่าขาดธาตุเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอาการประมาณนี้นะครับ ขาดธาตุโพแทสเซียม ถ้าเป็นกรณีทุเรียนเล็กที่ไม่มีผลผลิต แต่ถ้าขาดธาตุโพแทสเซียมนะครับ ด้วยแคลเซียมกับแมกนีเซียมมันไปกดทับกันนะครับ ผลผลิตเนื้อมันจะไม่หวานนะครับ มันจะออกเปรี้ยวบ้างจืดบ้างอะไรประมาณนั้น นั่นคือหน้าที่ของธาตุแมกนีเซียมนะครับ เป็นส่วนสำคัญในการสร้างสารสีเขียวให้กับต้นพืช ไม่ว่าจะเป็นที่ใบ ไม่ว่าจะเป็นที่ดอก ไม่ว่าจะเป็นที่ผลนะครับ ในส่วนไหนๆที่มันเขียวนะครับ เป็นหน้าที่ของไนโตรเจนกับแมกนีเซียมนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับ แต่ความต้องการของพืชมันไม่มากเท่ากับไนโตรเจนนะครับ แต่มันทำงานควบคู่กันไป จะขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไม่ได้ ระหว่างแมกนีเซียมกับไนโตรเจนครับ ก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ ในเรื่องของธาตุแมกนีเซียมมีความสำคัญจำเป็นกับพืชครับ ขอบคุณครับ